ไปเร็ว หอบครับ นี่เพิ่งกลับมา วันนี้ลงไป เพิ่งกลับมาจาก โบเบวันนี้ไปเนี่ยเช้า9 โมง เพิ่งกลับมาเมื่อสักครู่นี้เองนะ มัน ก็เลย วันอยู่ที่นั้นก็ทั้งวันนะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้า ที่ใจดีซื้อบ้างให้บ้าง นะครับ บริจาคก็เยอะ ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับที่เอา เสื้อผ้านะครับเอาไปฝากไว้ที่นิมิตใหม่ หลายสิบถุงเลยนะครับแล้วก็ที่มูลที่ร่วมกตัญญู ก็หลายก็เยอะนะครับเยอะ แล้วก็มูลที่ที่ สามย่านนะครับ ก็เยอะนะ ขอบคุณมากๆขอบคุณครับ ขอบคุณขอ สาธุอนุโมทนาบุญ ขอบคุณแทนพี่น้อง ที่อำเภอทองแสนขันนะครับอำเภอจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ขอบคุณมากๆพรุ่งนี้นะครับเสื้อผ้าประมาณ ถ้านับแล้วก็ ไม่ต่ำกว่า 2,000 กว่าชุดนะฮะ 2,000 ทั้งเสื้อเด็กด้วยเสื้อเด็กก็ประมาณสัก 300-400 ชุดนะครับใหม่ๆดีๆสวยๆนะครับ แล้วก็มี กางเกงยอดฮิตคือกางเกงช้าง เกงช้างนี่ก็มา 400-500 ตัวนะครับ ไม่เอา ชอบไปดมมัน นะครับเยอะฮะ วันนี้ซื้อเสื้อใน ของผู้หญิงนะครับเสื้อใน ของ ผู้ที่สูงอายุบางที ไม่ได้เก็บเลยนะครับคือไปกับน้ำหมด วันนี้ซื้อไปก็ประมาณพันกว่าตัวครับ กะมอบให้แล้ว2 ตัว 3 ตัวแล้วเสื้อในกางเกงใน ซื้อมีหมดแล้วครับไซส์ตั้งแต่34ถึง48นะครับ เดี๋ยวแขวนไว้เลยนะครับแล้วก็ใคร ไซส์ไหนก็หยิบไปเลย นะครับคนละ2 ตัว 3 ตัวแล้วแต่ นะครับ จะแขวนเป็นราวแบบตลาดนัดยาวๆเลยครับ ราวหนึ่งก็ประมาณสัก50 เมตร50 เมตร10 ราวอ่ะลองคิดดูอะ เยอะแยะขนาดไหน แล้วสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนนี้ตามไปด้วยที่นอน1 อัน ราคา 2,000 นะครับที่นอนอันหนึ่งอ่ะ หมอนอีก ที่นอนอันหนึ่งหมอน2 ใบพร้อมผ้าปูที่นอนพร้อมปลอกหมอน นะครับนี่เรามีเป็นพันชุดเพราะว่า มีเป็นพันชุดเพราะว่า เราจะให้พี่น้องที่น้ำป่านด้วยแสนขันนั้นน่าจะมา500กว่าครัวเรือนนะครับ เดี๋ยว สิ้นเดือนนี้นะครับเราจะมี เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มี เตาแก๊ส2หัวนะครับ เตาแก๊สแล้วก็ กระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวนะครับ นี่นะครับ3อย่าง เพราะว่าถ้าจะให้พัดลมบอกว่าเดี๋ยวจะใกล้หน้าหนาวแล้ว คงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ก็จะกลายเป็นพวกผ้าห่มไปนะครับ เพราะนั้นใครอยากทำบุญร่วมกันกับผมก็ เชิญที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ได้เลยนะครับนี่ ทั้งหมดนี่ก็คือ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับเป็นคนเพราะผมเสนอไปผมเป็น ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษเพราะฉะนั้นพวกอย่างเงี้ยผมจะ คิดแล้วผมก็เสนอไปเขาก็อนุมัติมานะครับก็ ถ้ารวมทั้ง ที่นอนเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว ตกแล้วก็ประมาณ 2-3 ล้านนะครับประมาณนี้2 ล้าน 3 ล้านนะครับ นี่ครั้งที่แล้วที่เราให้กับพี่น้องประชาชนไปเนี่ย นะครับที่ครอบครัวเรา 2,000 เนี่ย นั่นก็ล้านกว่าเข้าไปแล้วครับ ล้านกว่าเที่ยวนี้ที่จะไปอีกประมาณ300,000 กว่าครับประมาณ 300,000 กว่า เพราะฉะนั้นใครอยากทำบุญร่วมกับผมไปมูลที่ร่วมกตัญญูได้เลยครับ มาเร็ว โอเค ถ่ายรูปต้องเปลี่ยนนายมันจะอาจจะเบื่อผมละ นี่ก็หอบเหมือนกัน ไม่เอา เจอน้ำแฉะจะวิ่งเข้าหาตลอดไปเดี๋ยวไปกินน้ำบ้านลูก เดี๋ยวต้องกลับไป เนี่ยเช็ดตัว กระดาษเปียกเช็ดตัวเช็ดเท้า เช็ดหน้าเช็ดหูเช็ดตา โอ้โหทำไมอากาศมันร้อนมากเลย ลมไม่กระดิกถึงสายฟ้าฝนตกแล้วเนี่ย ดูฟ้าเนี่ยฮะเนี่ย สงสัยมาแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้เล่นครับโอ้โห ไปหาเปลี่ยนนายไม่ได้เลย เรากล่าวว่าเดี๋ยวจะไปหาเขาเฮ้ย เสียงอะไรนี่โอ้ยเขามองอะไรข้างบน เนี่ยนกอะไรไม่รู้เนาะ สองตัว ไปลุก พรุ่งนี้สบายๆครับออกประมาณ9 โมงเช้าครับเพราะว่าออกเช้าเกินไปรถติดมาก แถวเนี่ยถนนกิ่งแก้ว นะครับรถติดมากๆออกสายๆโล่งๆนะครับพรุ่งนี้วันพฤหัส สบายๆ โหไม่ได้เลยครับ สุนัขข้างทางนี่เยอะมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณป้อม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับคุณแอน คุณใหม่ๆเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เพราะว่ามูลที่ ร่วมกตัญญูเนี่ยแล้วก็ดูแลพี่ น้องประชาชนมาประมาณ60 ปีนะฮะ60 กว่าปีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูแลไปจนกว่า ชีวิตเราจะหาไม่ นะครับเพราะว่ามาจากประชาชนเพื่อประชาชน แล้วก็ให้กับประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับถ้าจะทำบุญนะครับก็ไปที่มูลที่ร่วมกตัญญูเลยนะฮะ เพราะว่าปีหนึ่งมูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ยเดี๋ยวภัยหนาวอีกแล้ว ผ้าห่มที่7-8 ผืน 7,000 8,000 ผืน ถุงยางชีพปีเรามอบให้ประมาณ 2-3 หมื่นถุงอะ เดี๋ยวน้ำท่วม เดี๋ยวภัยหนาวเดี๋ยว หลายอย่างฮะ ภัยพิบัติมาเดี๋ยวไฟไหม้บ้านเราก็ต้องเอาไปให้ ปีหนึ่งหลายหมื่นถุงครับ เพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะฮะ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลทั้งหมดนะครับที่ร่วมกัน เดี๋ยวนะครับแป๊บ มานี่ลูก ดูจะย้อนกลับไปไหนเนี่ยดมอะไรอีก ตอนเรือล่มเหรอครับแวบเข้ามานิดนึงครับแวบเข้ามาณตอนนั้นต้องเอา กำลังทั้งหมด ว่ายน้ำเข้าหาฝั่งก่อน เพราะว่ามันจะตีออกไปทางไอ้ แม่น้ำใหญ่ เพราะน้ำมันไหลแรงมาก พอดีเราไปยืนตรงหัวเรือพอดีอะไรก็ต้อง เซถ้าเราล้ม ดีนะเรือไม่คว่ำพลิกคว่ำ พอดีเรือจังหวะเอ็นแล้วน้ำเข้าแล้วคว่ำอย่างนั้นเราโอเค ถือว่าเบาฮะไม่หนักหนา เปลี่ยนนายแวบเข้ามาพอดีเลย พ่อลุกขึ้นเร็วแหม เราก็พูดขึ้นมาเลย รีบว่ายเข้าฝั่ง เอ้าไปโอ้โห ชอบแวะข้างทาง ครับปลอดภัยครับขอบคุณครับ เดี๋ยววันที่7 ธันวานะเดี๋ยวบอกแม่แม่ทุกคนไว้เลยนะวันที่7 ธันวานี้นะครับ พอดี มีโครงการที่จะวิ่งการกุศลให้กับสมาคมนักแสดงอะไรสักอย่างเนี่ย ผมจำไม่ได้ไปไหนแล้วไม่เอา <laughs> ไม่เอาเลยลูกมา ข้ามฝั่งบ้านเราเดี๋ยว ครับ ให้พ่อคุยทางนี้ก่อนมาลูก เดี๋ยวนะแป๊บนึง เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวน แม่ๆทั้งหลาย FC ทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเรา ไปวิ่งการกุศลกัน นะครับเดี๋ยว ใครจะไปนะฮะบอกผมได้เลย นะครับบอกผมได้เลยบอก คุณยอด บางบ่อได้เลยนะครับเพราะว่า เราจะได้ไปทำกุศลกันเอาน้องเป็นนายวิ่งด้วยครับนะครับประมาณ ตี 5นะฮะ ที่ตรงไหนนะครับสวนจตุจักรนะครับสวนจตุจักรบอกไว้เนิ่นๆนะครับวันที่7ธันวาคม นะครับเจอผมเจอ คุณเอกพันธ์เจอดาราหลายคนครับเพราะเราหาเงินให้กับสมาคมนักแสดงอะไรสักอย่างนี้นะฮะ จะมีดาราแล้วก็ที่สำคัญคือนี่พระเอกของเรา น้องเปลี่ยนนายจะวิ่งกับผมด้วยนะฮะ เราจะวิ่งประมาณ5 กิโล นะครับวันที่7 ธันวานะครับเดี๋ยวใครจะวิ่งก็ลงชื่อบอกเลยนะครับว่าเสื้อไซส์อะไรนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายก็คือ ค่าเสื้อนะครับผมว่าประมาณ ไม่กี่ร้อยครับ300 300 350ว่า ฮะ
คุยหน่อยค่ะ
เดี๋ยวลูกเอามานี่ ว่าไงป๊า ฮะ ว่า อะไรนะ เท่าไหร่80 เมตรเหรอเอางั้นเอามา6อัน เฮ้ยแต่ครั้นี้มันจะต่อไม่ได้เดี๋ยวมันตัด50อ๋อต้องตัด40ตัด40เพราะอะไรเอามา6ม้วนนั่นแหละ โอนให้ใครอ่ะ โอเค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 
ฮัลโหลจ้า
โหเจ้าถิ่นเห่ากันละงมละแงม ไม่รู้อะไรซะแล้ว เนี่ย ไอ้พวกเขาไปเข้าห้องนู้นเลย เดี๋ยวน้ำเย็นๆน่ะอยู่ในนั้นเอาไปเพิ่มหน่อย
พี่ทานหูฉลามไหม เดี๋ยวจะได้ออกจากตู้ช่องฟิต
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ช่องฟิตไว้
ปิดประตูแล้วก็ เอาน้ำเย็นให้เขาเลยห้องนู้นน่ะ หอบแล้วเร็ว เข้าห้องมาแล้วฮะ เดี๋ยวเขาเข้าไปกินน้ำเย็น แต่ผมก็จะออกกำลังกายนิดหนึ่งวิ่งนิดหนึ่ง นะครับ ขอวิ่งอีกสัก45 นาทีเดี๋ยวก็เข้าไปเจอเขา ตอนนี้เมื่อกี้เอาข้าวเขาก็ทานแล้วเขาก็ทานไปนิดเดี๋ยวเขาไปหิวเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เต็มที่เลย โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว วันพรุ่งนี้เดินทางนะครับแล้วก็เดี๋ยวถึงที่หมายเดี๋ยวเราจะ ไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศพรุ่งนี้อาจจะไม่รู้ว่าจะแจกทันหรือเปล่านะ ถ้าแจกทันอาจจะเป็นหมู่ที่ แต่ก็ไม่อยากแจกก่อน แต่ถ้าทันไปถึงนั่นสักบ่ายโมงบ่ายสองโมง3 โมง4 โมงโอ้กว่าจะเย็นก็จะยาวเลยแต่ถ้าไม่ทันปุ๊บวันที่10เช้า ประมาณ9 โมงแล้วก็ คือเรียกทั้งหมู่หมดมาเลยนะครับ ก็นั่นแหละฮะขึงยาวแล้วครับ ขึง เชือกอย่างดีนะ50 เมตร10 แถว10เส้นห่างกันนะครับผู้หญิง5ชาย5จะแยกเลยเราเริ่มตั้งแต่ เสื้อ กางเกง แล้วก็ ผ้าเช็ดตัวนะครับผ้าเช็ดตัวใหม่เยี่ยมหมด ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ กางเกงใน หญิงชายน่าจะแยกหมด เสื้อในผู้หญิงครับแยกหมด คือจะเห็นว่าเป็นราวแล้วก็เราให้เดินเลือกเลยครับ คือเราจะบอกกันว่าหนึ่ง ถ้าคุณอยากได้ ชุดนี้ให้อย่าให้เหมือนกันหนึ่งชุด เสื้อกางเกง นะครับแล้วมีเป็นชุดแบบสวยผมวันนี้ไปดูแล้ว ก็สวยแล้ว ก็คือ ให้เขาเลือกก็คือชาวบ้านเนี่ยจะน่ารักนะฮะจะรู้ว่าโอเค เขาเอาแค่ความต้องการ ที่ใส่อาจจะเป็น สมมุติว่ากางเกงนะครับ กางเกงที่ใส่ทำงานใส่นู่นใส่นี่สบายสบายเสื้ออาจจะได้คนละ2ชุดนะครับกางเกงในสัก2ตัวเสื้อ ยกทรงสัก2ตัวก็นั่นแหละฮะแล้วก็ผ้าเช็ดตัวคนละผืน แปรงสีฟัน นะครับแปรงสีฟันโหแต่ยาไม่มี ยาไม่ได้ซื้อแปรงสีฟันแล้วก็ ช้อนกับส้อมมีอย่างละคู่ ก็1คนก็1คู่ ก็บางทีครอบครัวนี้อาจจะมีสัก2คน3คนก็เข้ามาเลือกก็ไม่เป็นไรมาเลย พอครอบครัวนี้ หมู่นี้ทั้งหมดเนี่ย มัน500กว่าครอบครัวนะก็ผมซื้อไปก็โอ้ประมาณเกือบ 2,000 นะก็น่าจะได้พอดี นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูนะครับแต่เสื้อผ้าเด็กเนี่ยเยอะ นะซื้อก็เยอะบริจาคก็เยอะนะครับบริจาคไม่ใช่บริจาคของมือสองคำว่าบริจาคนี้คือว่าร้านค้าเนี่ยบริจาคมาให้เราของใหม่นะเด็กๆเนี่ยเป็นชุดโอ้โห สวยฮะสวยสวยเลยอะเด็กๆเนี่ยอาจจะได้คนละ 2-3 ชุดเลย นะครับ แจ็คปล่อยได้เลย22อ่ะ ครับ ก็ทำ แล้วก็ทำเต็มที่ทำให้ พี่น้องนะครับที่โดนผลกระทบจากอุทกภัยเนี่ยเขาจะได้ มีความสบายใจนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง นะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้เขา นะครับแล้วเราก็ มีความสุขนะครับ ผมมีความสุขมูลที่กตัญญูทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ คนรับก็มีความสุขกับเราเราก็มีความสุขนะครับ มาจะนะ22อะไรลูก ลูก เปลี่ยนนายไปแล้วลูก โอเค ยุงเยอะลูก อะไรลูกอะไร22เมื่อกี้ชบาออกไปละ ชบามารับเปลี่ยนนายออกไปละ ใช่เนาะโอ้ยยุงครับ เพราะว่าน่าจะฝนน่าจะตกแล้วคงไม่เกินอีกสักชั่วโมงหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมวิ่งก่อนเดี๋ยวจะไม่ทัน นะออกกำลังกายหน่อยเพราะเดี๋ยวไม่ได้ออกกำลังกายอีกประมาณ4 วัน 5 วัน ขอวิ่งเอาแรงนิดนึงถ้าเราร่างกายเราแข็งแรงเนี่ย เราจะไป ที่ทุกที่เราจะรู้สึกสบายใจนะครับ ไม่มีมาก็ยอกแยกไม่มีโอ้ยไม่มีแรงไม่มีเลย ที่ผ่านมา4 วัน 5 วันที่อยู่นั้นอ่ะโอ้โหเราเต็มที่ ทุกอย่างนะครับไม่มี เพราะว่า ถ้าเราว่างเราต้องออกกำลังกายเพื่อตัวเรา นะครับถ้าเราไม่แข็งแรงเราไปช่วยคนอื่นมันก็ไม่ได้เราต้องแข็งแรงแล้วเราถึงช่วยคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเวลาว่างผมเนี่ยก็เนี่ยการวิ่งมั่ง เล่น ฟิตเนสบ้างอะไรบ้างนะฮะอยู่บ้าน สบายๆนะครับ ใช่ครับบางคนบอกโอ้ทำไมคุณบินผอมจังเลยเนี่ย ไม่ได้กินเหรออดหลับอดนอนหรือเปล่าบอกไม่เลยนะผมผอมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมแข็งแรงกว่าเก่านะ เมื่อก่อนอ้วนเนี่ยก็คือ ตอนผมน้ำหนักอายุไม่ใช่น้ำหนักประมาณ77 76 77เนี่ย ตอนผมไปช่วยน้ำท่วม ผมจะปีนขึ้นหลังคาบ้านหรืออะไรผมรู้สึกว่า โอ้โหมันต้องใช้พลังมันต้องใช้แรงดันขึ้นไปเพราะมันจะหนักตรงก้น ตรง ล่างช่วงล่างมันยกไม่ไหวแต่เนี้ยพอเราเอาตรงนั้นออกไปหมดเนี่ยนะ เห็นไหมผมปีนขึ้นหลังคาเนี่ย ไม่ต้องอะไรผมเด้งขึ้นปุ๊บอะไรปุ๊บมันสบายมันคล่องตัวแล้วทำเพราะเราจะรู้ตัวว่าที่ครั้งที่แล้วมาเนี่ย คนก็บอกโอ้ยหุ่นใหญ่หนาดีแต่ตัวเรารู้สึกว่าโอเคมันไม่ใช่ละ ฮะเพราะยิ่งแก่ตัวลงเนี่ยเราต้องเอาน้ำหนักให้ลดให้มากที่สุดผมเต็มที่ตอนเนี้ย ผมไม่ให้เกิน70กิโล นะครับเพราะผมสูง177นะตอนนี้อาจจะไม่ถึงละพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยความสูงมันก็จะลดลงลดลงอาจจะเหลือละ175นะฮะน้ำหนัก70ผมก็ไม่ให้ต่ำไปกว่านี้ อาจจะให้สูงบ้าง71 70 71นะ บางคนทักผมโอ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมไม่มีตูดเลยเมื่อก่อนมีตูด <laughs> นี่ฮะธรรมดา เพราะว่าผมพยายามที่จะเอาตรงนี้นะฮะสำคัญสะโพกกับก้นเนี่ยมันทำให้เราช้ามันทำให้เรา ไปเล่นฟุตบอลเนี่ยเราจะรู้เลยเราวิ่งเนี่ยมันขาใจเรามันเหมือนเร็วนะแต่จริงๆแล้วมันหนักตรงเนี้ย นักฟุตบอลเนี่ยแม้ทุกคนเนี่ยโหเขาจะลีนแบบเลียววิ่ง เร็วมากอะ เพราะนั้นเข้าใจนะครับผมตั้งใจที่จะลดน้ำหนักเองนะครับบางคนทักผมผอมไปเปล่าวันนี้เดิน โบเบ้ทุกคนจะทักเลยโหนี่ผอมไหมปะเนี่ยผอมเป็นไรพักผ่อนบ้างอะไรบ้างคือเป็นห่วงอ่ะเขาเป็นห่วง แต่บอกเลยไม่เป็นไรครับผม สบายดีและแข็งแรงดีมาก อ่ะถ้าไม่แข็งแรงผมไปตักทรายดูเนี่ย120กระสอบอ่ะ ไม่ได้พักเลยนะพักก็คือไม่ถึงแค่30วิหรือ1นาที เห็นไหม ถ้าผมไม่แข็งแรงผมทำงานไม่ได้ นะครับอายุ63แล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนอีก 5-6 เดือนข้างหน้าก็64ละ เพราะนั้นฝาก แม่แม่ FC ด้วยนะครับ ต้อง ขยันออกกำลังกายเพื่อตัวเราและร่างกายของเรา นะครับอย่าปล่อยปละละเลยโอเค โอเคเดี๋ยวผมขอวิ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฝนจะตก โอเคนะถ้าเกิดวันนี้ มีโอกาสจังหวะดีๆ ก่อนนอน แต่ผมจะไลฟ์สดให้ดูลูกชายนะนอนด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆในห้องลูกชายเปิดไฟอยู่นี้ โอเคนะครับขอบคุณมากครับทุกกำลังใจขอบคุณมากนะครับทุกคำอวยพร ของวันพรุ่งนี้ให้เดินทางโดยปลอดภัย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ โอเคเปิดไฟตรงนี้ละ โอเคนะครับ แล้วเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน